สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชวนชิมนะคะ น้ำตกหมูนะคะแซ่บๆเลยนะจ๊ะนี่ค่ะ น้ำตกหมูไก่ย่างค่ะ นี่นะคะ ไก่ น้ำตกหมูแซ่บ ร้านนี้แซ่บมากนะคะ เป็นมีเมนูแนะนำนะคะ อาหารข้างนอกนะคะ น้ำตกหมูแซ่บๆเลยจ้านี่ค่ะ น้ำลายไหลแล้วนะจ๊ะ เขาใส่ถึงเครื่องเลยนะคะ น้ำตกหมูเนี่ยนะคะ ถึงเครื่องเลย แล้วก็ผักนะคะ พร้อมผักสวยๆค่ะ มีกระหล่ำปีนะคะ ผักหอมโหระพานะคะ อันนี้ก็เป็น เมนูแนะนำของเรานะคะ ของเมนูอาหารนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูแนะนำอาหารนะคะ เป็นน้ำตกแบบแซ่บๆๆๆอันนี้ก็คือไก่ย่างนะคะ ไก่ย่าง ไก่ช่าไก่นะคะ ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างนะคะ แซ่บไปเลยจ้ะ เรากินกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ จะกินกับขนมจีนก็ได้ จะกินกับข้าวก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่เราจะมาแนะนำเมนูอาหารนะคะรสเผ็ดจัดจ้านนะคะ ก็คือน้ำคอตกนะคะคอไม่ใช่คอตกนะคะแหมพูดผิดอะไรกันเลยนะคะ น้ำตกนะคะ คอหมูย่างนะคะ น้ำตกคอหมูย่างกับไก่ย่าง พร้อมผักสดๆนะคะ พร้อมผักสดๆของเราไปเลยนะคะ ก็มาชวน แนะนำชวน เพื่อนๆมาทานกันนะคะ วันนี้ก็เป็นอาหารแซ่บๆหน่อยนะแซ่บๆเป็นเมนูข้างนอกนะคะ ก็ซื้อมาเขากำลังย่างให้เขาทำอยู่นะคะ เราก็อยากจะกินอาหารข้างนอกมากนะ ไม่ไปนั่งเขานะคะ เราซื้อมาจากที่บ้านนะคะ มาทานที่บ้านเลยค่ะ เป็นอาหารที่อร่อยอร่อยแล้วก็แซ่บๆนะคะสำหรับเรานะคะ นี่ไก่ย่างเขาหมักดีนะคะ ไก่ย่างนี้นะคะ หมักดีนะคะ หมักอร่อยนะคะเพราะเคยซื้อประจำนะคะ นี่นะคะพริกข้างนี้นะคะ ก็เขาใช้เตาถ่านนะจ้า นี่นะคะแล้วก็ในน้ำตกนี่เขารสเขาจัดจ้านมากเลยนะคะ เขาทำแบบ น้ำตกคอหมูย่างนะคะ นี่นะคะอร่อยแซ่บๆพร้อมผักนะคะ ผักเป็นผักสดๆเลยค่ะ น่ากินไหมคะ น่ากินนะคะ นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาแนะนำเมนูอาหารอร่อยๆนะคะ ว่าวันนี้เราอยากทานเมนูอะไรนะคะ ก็ดูคลิปนี้แล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวเผื่อจะได้ไปทานมากนะคะ นี่นะคะ ก็ขอ พอคลิปแค่นี้แล้วกันนะคะ พูดไปเดี๋ยวก็กำลังหิวน้ำลายกำลังไหลอยู่นะคะ ค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ ค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สาธุค่ะ